หาคนคิดดีหายากครับพี่ คือคนคิดไม่ดีอ่ะมันก็ไปไม่ไกลอยู่แล้ว นะครับ คนคิดไม่ดีอ่ะ มันก็ไปไม่ไกลอยู่แล้วความผมจะผ่านมาทุกวันนี้นะครับโดนหอกทิ่มแทงมาเท่าไหร่นะคนลิดเครดิตเท่าไหร่เราไม่ต้องไปทำอะไรเขาหรอกนะผมเนี่ยผ่านมาเนี่ยสังเกตไหมตั้งแต่ผมอายุ30มาเนี่ยชีวิตผมเจริญรุ่งเรืองผมมาตลอดเลย นะครับ ผมทำของผมมาผมไม่สนใจใครผมก็ทำของผมให้ดีที่สุดมันก็จะมีหอกทิ่มแทงเรา นะจะมีหอกทิ่มแทงเราระหว่างทางเนี่ยตลอดเลยแทงซ้ายแทงขวาให้เราล้มให้เราสะดุดให้เรานู่นเรานี่เราเยอะแยะคนแกล้งคน เยอะแยะสารพัดคนลิดเครดิตผมเนี่ยโคตรเยอะเพราะอะไรป่ะเขาไม่อยากให้เราได้ดีนะครับพอเราได้ดีเกินหน้าเกินตาเขาเขาก็ลิดเครดิตเขาก็ลิดเครดิตนะครับทุกวันนี้ไอ้คนที่คอยทิ่มแทงผมน่ะยืนมองผม ในวัน5 ปี 10 ปีที่แล้วอ่ะทุกวันนี้มาขอเป็นพวกผมหมด คือแทงผมไม่ล้ม เอาจริงๆเมื่อก่อนเนี่ย รู้จักกันพอเราเริ่มได้ดี อิจฉาเรานะลิดเครดิตเราเอ๊ะหาต่อหน้ามาหาเรา พอเราไม่ได้ให้ไก่ไปขอลดราคาเราไม่ได้ให้ไปเหมือนไก่ราคา 20,000 จะมาขอเราราคา 8,000 เราพอเราไม่ให้ไปเรากลายเป็นคนไม่ดีอีก เรากลายเป็นคนไม่ดีอีก นะครับเรากลายเป็นคนไม่ดีอีกพอเราไม่ให้เขาไปในสิ่งที่เขาไม่ได้เขาก็เกลียดเราพอเขาเกลียดเราเขาก็จะไปโจมตีเรา ทั่วราชอาณาจักรเลย เราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ปากของมนุษย์เราจะพูดให้คนน่ะ ผิดจนได้ ไอคนที่ไม่เคยสัมผัสเราก็กลายเป็นคนไม่ชอบเราไปด้วยถูกไหมพอเขาไม่ชอบเราไปด้วยผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ชีวิตให้ถูกใจใครผมใช้ชีวิตให้ชีวิตตัวเราเจริญรุ่งเรืองนะเราใช้ให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองทำให้องค์กรเราดีขึ้นทำให้ครอบครัวเรากินอิ่มนอนหลับอยู่เย็นคนที่อยู่ข้างเราดีไปกับเรานี่คือในสิ่งที่ ผมเป็นอยู่ ในวันนี้ ในวันที่ผมประสบความสำเร็จ10 กว่าปีระหว่างทางเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามีทิ่มแทงผมตลอดทางนะครับมีคนลิดเครดิตผมตลอดแต่เชื่อไหมวันนี้คนที่ลิดเครดิตผมชีวิตแม่งโคตรแย่เลย ชีวิตแม่งโคตรแย่เลยเอาจริงลองไปดูได้เลย ชีวิตมันพอวันนี้มันแย่มาก นะครับหันไป5 ปี 10 ปีแม่งเคยพูดไม่ดี เคยทำร้ายเบิร์ดไว้เคยทำให้ ไปลิดเครดิตเบิร์ดไว้วันนี้แม่งอยากจะเข้าไปหามันอยากไปได้สายพันธุ์จากมันก็เขินพยายามทักมาเข้าหาคนนู้นคนนี้เยอะมาก ผมอยู่ในใจตลอดแต่ผมไม่คิดไม่แค้นใครผมถือว่าที่ผ่านมาผมให้อภัย ผมให้อภัยผมให้อภัยทุกคนแหละคนที่มันไม่ดีกับผมนะครับและ แต่คนที่ดีกับผมนะครับ5 ปี 10 ปีที่ผมผ่านมาในวันที่ผมดีหรือผมไม่ดีหรืออยู่ข้างผมเนี่ยผมขอขอบคุณนะ แล้ววันหนึ่งคอยดูดิว่าคนที่ดีกับผมเสมอต้นและเสมอปลายเนี่ย ผมจะตอบแทนเขาให้ดีที่สุด ใช่เรื่องจริงครับลูกพี่เราไม่ต้องทำแค่เราทำให้เขาไม่ได้ผลประโยชน์เขาก็เกลียดเราแล้ว จริง แค่ผมเนี่ย นั่งอยู่ตรงเนี้ยผมถึงบอกว่าผมไม่สามารถทำให้ใครรวยได้ นะครับผมไม่สามารถทำให้ใครรวยได้ผมไม่สามารถโยนเงินใส่กระเป๋าใครได้แต่ผมจะมีแนวคิด มีเส้นทางเดินของผมนะครับทำให้คนเนี่ยเข้ามาหาผมแล้วเขามีกินมีใช้ไปกับผมได้ นะครับ ก็บอกว่าผมในวันนี้เนี่ย5 ปี 10 ปีเนี่ยระหว่างทางเนี่ย คนรู้จักเนี่ยแทงผมเนี่ยเยอะมากนะครับอยากให้ผมได้ดีเนี่ยมันมีไม่กี่คนหรอก แต่ระหว่างทางเนี่ยอยากให้ผมล้มแม่งโคตรเยอะเพราะอะไรแม่ง มาแม่งดีอยู่คนเดียวเลย แม่งทำอะไรก็สำเร็จทำไมกูทำไม่สำเร็จ ซึ่งนี่คือความคิดของคนคิดลบ มันเป็นความคิดของคนคิดลบนะครับ เขาขยันเท่าผมหรือเปล่า ผมตื่นตี 5ผมขยันผมลุยทำงานตั้งแต่เช้ายันมืด ตื่นก่อนนอนที่หลัง ผมมีวินัย365วัน ผมเนี่ยทำงานทุกวันยังพูดเรื่องคนที่ทิ่มแทงผม ในวันนั้นนะ แต่ทุกวันนี้เรากับชีวิตเราโคตรดีเลยเพราะเราไม่หันไปตอบโต้นะครับคนที่มันคิดไม่ดีกับเราเนี่ยหรือทิ่มแทงเราระหว่างทางที่เรากำลังเจริญเติบโตเนี่ยผมปล่อยเลยผมปล่อยผ่านแล้ว ผมใช้คำว่าช่างแม่ง ผมใช้คำว่าช่างแม่งเสี่ยพูดได้ดีมากครับพูดตรงทุกอย่างครับพูดจากเรื่องจริงนะครับไม่แต่งเติมนะพูดจากประสบการณ์จริงที่เจอแล้วก็ให้น้องๆได้ฟังนะครับ ฟังแล้วก็ <coughs> ฟังแล้วก็เก็บทุกอย่างเป็นประสบการณ์เป็นความรู้นะครับ ก็ ทุกวันนี้ ชีวิตเรากลับได้ดีเพราะเราใช้คำว่าช่างแม่งมาตลอดทางใครไม่ชอบเราหรืออะไรก็ช่างเขาเราไม่ต้องไปสนใจเราทำของเราให้ดีที่สุด แล้วเราก็ช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่งปล่อยผ่านอย่าไปอะไรอย่าไปอาฆาตแค้นอย่าไปคิดลบถ้าเราอาฆาตแค้นหรืออะไรใจเราเป็นทุกข์ชีวิตเราจะไม่มีความสุข ครับเราอยากมีชีวิตที่มีความสุขคือเราต้องปล่อยวางเป็นช่างแม่งบ้างนะครับปล่อยให้คนพวกนี้มันไปตายข้างหน้า และคนพวกนี้สุดท้ายแล้วชีวิตแม่งไม่มีอะไรได้ดีเลย ทำธุรกิจอะไรก็ ไปได้ไม่ไกลแล้วก็หล่น ไปได้ไม่ไกลแล้วก็หล่นนะครับ